เขาตั้งไว้ตรงจุดศูนย์กลางของสวนเลยใช่ไหม
อ่าสองอันครับตรงนู้น
ตรงนู้น
ที่กูอยากร่วม
อืม ชิมยังถึง ยังเลย ไม่ถึงเหมือนเหมือน
แต่สองสามวันบางทีไม่หยุดมันก็ไม่มีกระรอก
น่าจะได้ยินอันนี้มากก่อน เร็วอยู่
มี
มาเห็นมันเรียวๆ
ชะนีอันใหญ่กว่านี้ประมาณสี่ห้าเท่าครับใหญ่แบบคน
เรียนนะราคามันก็ตกหลายแล้ว ถ้า
แต่ถ้ากระบอกใหญ่น่าจะดังอย่างนี้ผมว่า นี่ก็นี่ก็ได้แล้วครับ
คืออะไรมันมัน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาหนอนกับยาเชื้อราครับเขาไม่รู้จักครับใช่
อืม
แต่ถ้ามาเรียซื้อครับ
นี่คือนี่สวนนี่สวนแรก ก็เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคนรู้จักเยอะแล้ว
เหมือนมัวแล้วตอนแรกก็ยังไม่มีใครรู้จักอะเนาะ
ฝั่งน้องของคนนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรนะพวงมณีกับก้านยาวเสียบกัน
โอซี น่าจะ มามาดูครับดูภาพรวมอะครับ
อืม
อืม อ่าสีส้ม อื
อื
ม
ม
หล่น
อืม
ถ้ากับลูกตัดมันจะคนละรสชาติ
แต่ว่าตอนตอนที่ญาติพี่น้องพี่ดีมานะไม่ไม่อยู่นะ
ไม่ครับ เขาเรียนผมเรียนตรงฝาครับ
แล้วไปเจอกันที่ไหนคะ
ก็
ระวัง ที่
<laughs>
ว้าวเราจะอะไรนะป้าส้ม
อะไร
โหโก้
อืม แค่ เขากินจนเบื่อแล้วแหละ
งมแล้ว
เอาเอาอะไร
งมอะไร
อืมลง
เข้าปากกุบขมนำเลย
ลงแรง หนึ่งสี่หนึ่งสอง
เออ
อร่อย
หยิบเลยหยิบเลย
ไอ้นะ
รุ่นหลงหล่น
ลักษณะภายนอกนะครับของทุเรียนหนึ่งศูนย์หนึ่งหนามจะเรียวครับ แล้วก็แหลมแล้วก็ถี่ครับ ตูดจะบุ๋มนิดนึง เนื้อจะออกอมสีส้มๆนะครับ เหลืองส้มๆ ความเด่นก็น่าจะหวานน้อยครับ แต่ว่ามันมากครับ เนื้อจะเหนียวๆหน่อย น้ำหนักอาลูกหนึ่งมีตั้งแต่หนึ่งโลขึ้นไปครับ จนถึงสามสี่โลก็มีครับ แต่สี่โลจะมีไม่ค่อยเยอะครับ ราคาอา เมื่อสองสามปีลงรับซื้อโลแปดสิบบาทครับ แต่ว่าปีสองปีนี้ไม่ค่อยมีลงซื้อครับ เพราะคนไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์นี้ พ่อแฟนครับเขาปลูกมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ส่วนรางวัลนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเป็นชื่อ ไอ โอ ไอ หรือหนึ่งศูนย์หนึ่ง เขามีรหัสเป็น ดี หนึ่งหกแปด ครับ แล้วทางมารีน่าจะนำไปประกวดเลยได้ชื่อเป็น ไอ โอ ไอ นะครับ
ตอนนั้นรางวัลรางวัลระดับเนี่ยชนะเลิศเลยใช่ไหมครับของทุเรียนพื้นบ้านมาเลย
ใช่ครับชนะเลิศครับ ครับ อันดับหนึ่งครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็ดีนะครับ เขาซื้อไปชิมเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยหวานครับ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปให้คนผู้ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุครับ
ใช่
ใช่ เพราะสายพันธุ์นี้มันจะไม่หวานมาก เพราะน้ำตาลไม่สูงครับ
อ๋อตอนนี้ขายใน Shopee ค่ะ แล้วก็เฟซเพจ Facebook ตามกลุ่มต่างๆ อ่า ก็จะเป็นกลุ่มทุเรียนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไปโพสต์ให้เหมือนเขียน ความเอกลักษณ์ของมัน คนที่อยากจะไปลองส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาวสวนอะไรอย่างเงี้ย เอาไปลอง ชิม เอาไปลองกินแล้วก็ สั่งต้นพันธุ์มาปลูก
อืม
หาหาต้นพันธุ์อะไรเงี้ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ขายต้นพันธุ์ เริ่มต้นร้อยห้าสิบต่อกิโลค่ะ
ไม่ให้ไปก็ได้
แต่ลูกก็จะเป็นโลแปดขึ้น
ไม่สะอาด
ลูกใหญ่ๆกลมๆ ใช่ค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้า เบอร์รองอันก็ร้อยหนึ่งแปดสิบอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เนื้อดิบก็จะเป็นไอเนื้อตัด ดิบก็จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นส้มอมเหลืองสีพาสเทล เหมาะกับสายสุขภาพไม่ชอบทานหวานมาก ในมาเลเนี่ยก็จะ เออเขาจะตั้งให้ฉายาเขาคือเหมือนเนย หอมมันเนย มันไม่หวานมากค่ะ อ่า ไปซื้อทานไอซื้อฝากผู้ใหญ่ได้นะคะ ให้ผู้ใหญ่ทาน
สนใจสั่งซื้อ
สนสนใจติดต่อเพจสวนใจหลายค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง หก สี่ เจ็ด หก หนึ่ง ห้า แอดไลน์เบอร์โทรเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ